พี่เปิร์เอาถอยหลีกกันเดียวแล้วเข้าสองคนน่ะซ้ายขวา มันจะเร็วกว่านะพี่ว่า มันเหนื่อยกะจะอี เหนื่อยกะ อดเอาแต่ สู้ๆเนาะ เออต้องทำงานหนักหน่อยนะเขาได้เมียหลายคนนี่ แต่กำดินแห้งมาก่อนจะเจ็บหัวเข่าอะมั้งนะนี่นะเขาลึกเขาตึกนะ <laughs> ตัดหนวดขวางนี่ก็สมาหวันซีรถแหม
ลม ของเขาพูดยังว่าดีนะมันมีขี้หญ้าด้วย
แม่นมันมีขี้ยาจ่วย
อืม
ดูเอ็นดูมูไม่ยิงแน่ เขาไวกันน่ะ
ต้องเข้าคนละโลนั่นนะ มันกี่พอได้แล้ว บอกเขาจะเข้า
อืม
โลกันได้ โลเข้าไม่
พี่เอิญเขาแล้วบางคนเขาก็อยากจะอยู่คนเดียวบางคนเขาก็เข้ากลุ่ม เอาทางนั้นเอาแล้วแต่ทางนั้นนะแต่นั่นเนาะ เลี้ยวตัวหนาจ่วยจ่วยกันอยู่รถสุ่ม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 ไป โอ้เกียด พี่เกียบโก้งแล้วนะพี่เกียบโก้งรถแล้วนะนั่น
น้องดามเอว
<laughs>
เพื่อนอีกอ่ะ ตามยาไปแล้ว
เส้นทางนะคะ เส้นทางนักสู้ อยู่ตรงนี้ โอ้ my god ดู เส้นทางนักสู้เนี่ย โอ้ my god.